让我们哒哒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 哒。
D J R seven.
让我们张起双桨，小船儿推开波浪。
亲爱的同学早上好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนกับเหลาซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะเมื่อเด็กๆเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเด็กๆอย่าลืมทำการกดไลค์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมชื่อชั้นเลขที่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหลาซือด้วยนะครับผมอ่ะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะครับผมเรามา หยิบหนังสือเรียนเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมหยิบหนังสือเรียนเล่มนี้ขึ้นมาเลยครับผม อ่าเมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วให้เด็กๆตาไคชูตี้สือฉีเย่เปิดหนังสือไปหน้าที่สิบเจ็ดเลยครับผม อ่ะเมื่อเด็กๆเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมเด็กๆครับวันนี้เราจะมาอ่านในเรื่องของบทความนะครับผมตู่อี้ตู่นะครับผมเรามาลองฝึกอ่านบทความกันสักหน่อยหนึ่งนะครับผมอ่ะเราซื้อบอกอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของบทความเนี่ยเราซื้อจะสอนให้เด็กๆเนี่ยได้อ่านนะครับผมแต่ไม่ได้สอนให้เด็กๆเนี่ยอ่ะเน้นหรือจำอะไรให้มันมากมายนะครับผมให้เด็กๆได้รู้ทักษะในการอ่านแค่นั้นพอนะครับผมอ่ะเรามาอ่านหัวข้อกันเลยนะครับผมเด็กๆเรามาอ่านหัวข้อตามเราซื้อเลยเป่ยจิง เป่ย จิง เป่ยจิง เตอ เตอ ซื่อ ซื่อจี้ จี้ เป่ยจิงเตอซื่อจี้ เป่ยจิง เตอ ซื่อจี้ เป่ยจิงเตอซื่อจี้ อ่าทีนี้นะครับผมเด็กๆครับเรามาดูในบรรทัดแรกเลยนะครับผมบรรทัดที่หนึ่งนะครับผมตัวสีดำๆในบรรทัดที่หนึ่งนะครับผมเรามาอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะครับ อ่านออกเสียงตามเหล่าซือเลยเป่ยจิง เป่ยจิง是中国是中国北京是中国的首都的首都的首都北京是中国的首都อ่า北京是中国的首都นั่นเองนะครับผมอ่ะอ่านประโยคความหมายภาษาไทยปักกิ่ง เป็นเมืองหลวงของประเทศจีน อ่า北京的北京是中国的首都เนี่ยนะครับผมประโยคนี้ก็คือปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนั่นเองอ่ะต่อมาวรรคต่อมาอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อ ทา 他是他是他是一个他是一个美丽美丽的城市的城市美丽的城市美丽美丽美丽的城市城市美丽的城市。它是一个美丽的城市อ่ะเป็นเมืองที่สวยงาม แห่งหนึ่ง อ่าต่อมาเรามาดูกันต่อในบรรทัดที่สองนะครับผมอ่าอ่านออกเสียงตามเราชื่อชี้นิ้วตามเลยนะอ่าอ่านออกเสียงตาม หน้า หน้า หน้า有หน้า有คำว่าหน้านะครับผมเด็กๆพูดคำว่าหน้าก่อนหน้า แต่ทีนี้เอาลิ้นม้วนขึ้นไปด้วยออกเสียงไปด้วยคำว่าหน้าแล้วก็ม้วนลิ้นขึ้นไปเป็นหน้า อ่าเก่งมากๆเลยอ่ะออกอ่านออกเสียงตามเราชื่อใหม่หน้า หน้า有四个季节那有四个季节那有四个季节อ่า那有四个季节นะครับผมอ่าอ่านออกเสียงตามเราซื่อประโยคภาษาไทยที่นั่น มีอยู่ด้วยกัน สี่ฤดู อ่าเรามาดูกันสามเดือนแรกคือเดือนอะไรเรามาอ่านตามเราชื่อเลยซานเย่ ซานเย่ ซื่อเย่ ซื่อเย่ อู่เย่ อู่เย่ 三月四月五月四春天是春天是春天อ่าอ่านตามเราซื้อใหม่นะครับผม三月四月五月是春天是春天อ่าเรามาดูคำหมายนะครับผมอ่านตามเราชื่อเดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคม เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ อ่าต่อมาเรามาดูกันเดือนต่อมาเลยอ่านออกเสียงตามเราชื่อลิ่วเย่ ลิ่วเย่ ชีเย่ ชีเย่ ปาเย่ ปาเย่ ลิ่วเย่ ชีเย่ ปาเย่是夏天是夏天是夏天อ่าเก่งมากๆเลยอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อใหม่ประโยคนี้六月七月八月是夏天ในช่วงเดือนมิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคม เป็นช่วงฤดูร้อน อ่าเก่งมากๆเลยอ่ะเราซื้อสรุปถามก่อนในบรรทัดนี้ในในวรรคเหล่านี้นะครับผมในในหน้าสไลด์ของเราซื้อหน้านี้นะครับผมเราซื้อถามก่อนปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของ ของประเทศอะไรเอ่ย อ่าเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนั่นเองนะครับผม ที่ปักกิ่งเด็กๆครับมีกี่อยู่ด้วยมีอยู่ด้วยกันกี่ฤดูเอ่ยที่ปักกิ่งมีอยู่ด้วยกันกี่ฤดูครับ อ่ะมีอยู่ด้วยกันสี่ฤดูนะครับผมสองฤดูแรกที่เราเอ่ยกันไปในบทบทนี้นะครับผมมีฤดูอะไรบ้าง อ่ะฤดูใบไม้ผลินั่นก็คือชุนเทียนนั่นเองแล้วฤดูร้อนก็อีกหนึ่งฤดูนะครับผมอ่ะก็คือฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนทีนี้เราซื้อถามเด็กๆก่อนนะครับผมว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เกิดขึ้นในช่วงของเดือนอะไร อ่าเราลองดูนี้เราลองดูในในหนังสือของเราหรือดูในสไลด์ของเราซื้อก็ได้นะครับผม เดือนอ่าในช่วงของชุนเทียนเนี่ยนะครับเด็กๆครับจะอยู่ในของเดือนอะไรเอ่ยติ๊กตอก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 อ่าก็คือในอยู่ในอยู่ในช่วงของเดือนซานเย่ตรงนี้ก็คือเดือนมีนา ซื่อเย่ก็คือเดือนเมษาแล้วก็อู่เย่คือเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมอยู่ในช่วงของเดือนมีนาเมษาแล้วก็พฤษภาคมนะครับผมเป็นช่วงของฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับผมต่อมาฤดูร้อนเซี่ยเทียนฤดูร้อนเซี่ยเทียนเด็กๆครับดูนะ ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงของเดือนลิวเย่ชีเย่แล้วก็ป่าเย่อ่ะลิวเย่ชีเย่แล้วก็ป่าเย่ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมอ่าฤดูร้อนจำไว้ดีนะไม่เหมือนในประเทศไทยเราเลยนะครับผมฤดูหนาวอ่าฤดูใบไม้ผลิของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของมีนาจนถึงพฤษภา พอฤดูร้อนปุ๊บจะอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนาจนถึงเดือนสิงหาต่อไปฤดูถัดไปเรามาดูกันในฤดูใบไม้ร่วงอ่ะอ่านออกเสียงตามเราซื่อจิวเย่ จิวเย่ 十月十月十一月九月十月十一月是秋天是秋天อ่ะทีนี้อ่านควบตามเราชื่อเลยจิวเย่ ชีเย่ ขออภัยครับผมจิวเย่ 十月十一月是秋天ต่อมาบรรทัดต่อมานะอ่าอ่านตามเราชื่อเดือนกันยายน ตุลาคม แล้วก็และพฤศจิกายน เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง อ่าเดือนกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกานะครับผมเป็นช่วงของชิวเทียนจำไว้ดีเลยนะครับผมตอนนี้เราเดือนอะไรเอ่ยเราอยู่ในช่วงของเดือนอะไรเอ่ยที่ประเทศจีนอ่าตอนนี้คือเดือนพฤศจิกายนดังนั้นที่ประเทศจีนเด็กๆครับผมกำลังอยู่ยังอยู่ในช่วงของชิวเทียนนั่นเองชิวเทียนคือฤดูอะไรเอ่ยจำได้ไหม ชิวเทียนก็คือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมเรามาดูถัดไปนะครับผมหลังจากเดือนนี้นะครับผมเดือนหน้านะครับผมจะเป็นช่วงของฤดูอะไรเรามาดูกันอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อ十二月十二月一月二月十二月一月二月是冬天เดือนธันวาคม มกราคม และกุมภาพันธ์ เป็นช่วงฤดูหนาว อ่าเด็กๆครับในเดือนหน้านะครับผมก็คือเดือนธันวาคมหรือ十二月นั่นเองนะครับผม十二月เนี่ยนะครับผมที่ประเทศจีนเนี่ยจะเข้าสู่ในช่วงของฤดูหนาวนั่นเองนะครับผมแต่ในประเทศไทยเรานะครับผมในช่วงเดือนนี้เดือนประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็อยู่ในช่วงของฤดูหนาวเหมือนกันนะครับผมซึ่งฤดูของไทยเราเนี่ยจะก่อนหน้าประเทศจีนเนี่ยอย่างน้อยประมาณเดือนถึงสองเดือนเลยนะครับผมอ่ะเด็กๆครับในช่วงของประเทศไทยเราเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวใช่ไหมแต่เราซื้อยังรู้สึกเลยว่าร้อนนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเราไปอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยหนาวก็คือหนาวไปเลยนะอ่ะเรามาดูกันนะครับผมประโยคถัดมานะครับผมในวรรคที่ในบรรทัดในหนังสือเรียนเรานะครับผมในบรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมในบรรทัดที่ห้านะครับผมในย่อหน้าใหม่เลยในบรรทัดที่ห้านะครับผมในหนังสือเรียนของเรา อ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อเป่ยจิ้ง เป่ยจิ้ง เป่ยจิ้งเตอชุนเทียน 北京的春天常常刮风常常刮风北京的春天常常刮风อ่าฤดูใบไม้ผลิในปักกิ่งนะครับผมมักจะมีลมพัดเนี่ยบ่อยๆนั่นเองอ่านออกเสียงตามเราชื่อฤดูใบไม้ผลิ ในปักกิ่ง ลมมักจะ พัดบ่อยๆ อ่าฤดูใบไม้ผลิในปักกิ่งนะครับผมจะจะมีลมเนี่ยนะครับผมพัดอยู่แบบอ่อยๆนะครับหรือบ่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูกันต่อในฤดูร้อนนะครับผมอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อเซี่ยเทียน เซี่ยเทียน非常热非常热夏天非常热非常热非常热夏天非常热ฤดูร้อน จะร้อนมากๆ อ่าเด็กๆครับในฤดูร้อนของประเทศจีนเนี่ยถ้าถึงถึงในฤดูร้อนของเขาเนี่ยจะร้อนก็คือร้อนมากๆเลยนะครับผมจะร้อนนี่ก็ร้อนมากๆเลยนะครับผมร้อนกว่าประเทศไทยเรานะครับผมพอฤดูหนาวนะครับผมฤดูต่างๆเนี่ยจะหนาวก็จะหนาวมากๆเหมือนกันนะครับผมอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับผมเรามาดูกันต่อเลยอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อชิวเทียน ชิวเทียน เหินเหลียงไขว้ เหิน เหลียง ไขว้ ชิวเทียน เหินเหลียงไขว้ ปูเหลิง ปูเร่อ ปูเหริง ปูเร่อ อ่ะประโยคนี้อ่านตามเราซื้อไวๆนะครับผมชิวเทียน เหินเหลียงไขว้ ปูเหลิง ปูเร่อ ปูเหลิงปูเล่อ อ่าฤดูใบไม้ร่วง จะเย็นมาก อากาศ ไม่ร้อน ไม่หนาว อ่าเด็กๆครับในช่วงของช่วงนี้นะครับผมในช่วงของเดือนสืออีเย่นะครับผมหรือในช่วงของชิวเทียนเนี่ยนะครับผมในประเทศจีนนะครับผมจะเป็นอากาศที่แบบช่วงแบบอากาศจะเย็นๆนะครับผมเย็นๆนะครับผมไม่ถึงขั้นหนาวนะอากาศเย็นๆนะครับผมพออยู่ได้แบบสบายๆนะครับผมไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะครับผมไม่ร้อนไม่หนาวเลยนะครับผมเราสามารถได้อยู่แบบโอ้ยไม่ร้อนเลยเราเราจะรู้สึกแบบโอ้ยไม่ร้อนเลยหรือจะแบบโอ้ยไม่หนาวเลยอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าฤดูถัดมาอ่ะเรามาดูกันฤดูสุดท้ายของเขา นะครับผมอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อตงเทียน ตงเทียน เหินเหลียงควายเอ้ยขออภัยครับตงเทียน เหินเหลิง ตงเทียนเหินเหลิง ตงเทียนเหินเหลิง 有时候有时候下雪下雪有时候下雪อ่าฤดูหนาวจะหนาวมากๆในบางครั้งมีหิมะตกอ่าเด็กๆครับตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับผมเราซื้อจะทบทวนให้นะครับผมในฤดูต่างๆของประเทศอ่าในของปักกิ่งนี่นะครับผมเราซื้อสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือปักกิ่งนะครับผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ฤดูนะครับผมในช่วงของซานเย่ซื่อเย่แล้วก็อู่เย่นะครับผมซานเย่ซื่อเย่แล้วก็อู่เย่เนี่ยจะเป็นช่วงของฤดูอะไรนะจำได้ไหมอ่าฤดูของชุนเทียนนั่นเองนะครับผมชุนเทียนก็คือฤดูใบไม้ผลินะครับผมอากาศของชุนเทียนนะครับผมเด็กๆครับอากาศของเขาเนี่ยจะมีลมพัดอ่อยๆนะครับผมในชุนเทียนเนี่ยนะครับผมจะมีลมพัดอ่อยๆหรือจะมีแบบพัดอยู่บ่อยๆนะครับผมพัดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยเราซื้อเพิ่มเติมให้นะครับผมในช่วงของชุนเทียนเนี่ยจะมีฝนตกด้วยนะครับผมอ่ะต่อมาในช่วงของลิ่วเย่ชีเย่ป่าเย่ก็คือมิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหาคมนะครับผมจะเป็นช่วงของฤดูร้อนนะครับผมในฤดูร้อนของประเทศจีนนะครับผมร้อนก็คือร้อนมากๆก็คือร้อนแบบสุดๆเลยนะครับผมเหมือนแบบตัวเนี่ยจะละลายไปกับไอแดดแล้วนะครับผมตัวจะละลายไปเลยนะครับผมไทยว่าร้อนแล้วจีนร้อนกว่าอีกนะครับผมอันนี้ของเซี่ยเทียนต่อมาในจิ๋วเย่สือเย่แล้วก็สืออีเย่นะครับผมในช่วงของเดือนกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนะครับผมเด็กๆครับจะเป็นช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมอากาศในของฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะเป็นอากาศแบบเย็นๆนะครับผมในอย่างเช่นในช่วงนี้นะครับผมในเดือนของสืออีเย่เนี่ยในประเทศจีนเขาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมอากาศของเขาเนี่ยก็จะเย็นๆนะครับผมอากาศเนี่ยปูเหลิงปูเร่อปูเหลิงปูเร่อก็คืออะไรเอ่ยไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนั่นเองนะครับผมอากาศของเขาเนี่ยจะแบบเย็นสบายแบบใช้ชีวิตได้แบบสบายๆเลยแบบไม่มีแบบโอ้ยร้อนอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะครับผมสุดท้ายนะครับผมสือเออเย่อีเย่แล้วก็เออเย่เนี่ยนะครับผมก็คือในเดือนธันวามกราแล้วก็กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงของฤดูหนาวอ่าในช่วงมกรากุมภาไอ้ธันวามกราแล้วก็กุมภานะครับผมจะเป็นช่วงของฤดูหนาวดังนั้นนะครับผมฤดูหนาวของประเทศจีนเนี่ยเมื่อร้อนก็ร้อนสุดไปแล้วใช่ไหมหนาวก็จะหนาวมากๆเลยเด็กๆครับหนาวแบบหนาวจนถึงขั้นแบบว่าในบางครั้งเนี่ยมีหิมะตกอ่าหนาวจนแบบมีหิมะเลยอุณหภูมิของเขาเนี่ยของเราเนี่ยอ่าในประเทศไทยเราใช่ไหมเด็กๆครับอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยเราก็จะรู้สึกบ่นว่าโอ๊ยหนาวแล้วหนาวแล้วนะครับผมแต่ที่ประเทศจีนตอนที่เราซื้อไปเรียนหรือไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับผม หนาวของเขาเนี่ยคือลบห้าลบหกองศาเลยนะครับผมในบางครั้งเนี่ยเราซื้อจำได้เลยว่าตอนที่เราซื้อไปเรียนเนี่ยเราซื้อเคยเห็นหิมะด้วยนะครับผมเคยเห็นหิมะด้วยตกขึ้นมาแบบเหมือนสายฝนเลยนะครับผมเหมือนฝนมันตกเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะเป็นเกล็ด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 นะครับผมแล้วก็ตามถนนเนี่ยจะลื่นเลย เราซื้อเนี่ยจะต้องเดินเดินต้องเดินแบบอย่างระมัดระวังเลยนะครับผมตอนสมัยที่เราซื้อไปเรียนเนาะอ่ะอันนี้คือคร่าวๆของฤดูต่างๆในประเทศจีนนะครับผมอ่ะสุดท้ายนะครับผมวันนี้นะครับผมเรา นะครับผมจะไม่มีในส่วนของเลี่ยนสีนั่นก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับผมแต่เราซื้อเนี่ยจะให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะครับผมฝึกอ่านฝึกจำนะครับผมตั้งแต่คำศัพท์เลยแล้วก็บทสนทนาแล้วก็บทความที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะครับผมอ่ะสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพบกันในชั่วโมงสอนสดนะครับผมห้องหนึ่งห้องสองนะครับผมเราจะเจอกันตอนเวลาเก้าโมงนะครับผมห้องสามห้องสี่เราจะเจอกันตอนเวลาสิบโมงครึ่งนะครับผมให้เด็กๆรักษาเวลาด้วยนะครับผมถ้าเราซื้อส่งคลิปอะไรไปแล้วนะครับผมให้เด็กๆส่งลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ยให้เด็กๆรีบกดเข้ามารอเลยนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะสำหรับเด็กๆคนไหนนะครับที่ไม่สามารถเรียนได้นะผมเราจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งเลยก็คือวันพุธเลยนะครับผมถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับผมสามารถทักมาหาเราซื้อได้เลยอ่ะเราซื้อต้องกล่าวคำว่าใจเจียนแล้วครับผมเด็กๆครับบ๊ายบาย
让我们哒哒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 哒。
D J R seven.
让我们张起双脚，小船儿推开波浪。